สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับวัยรุ่นเกม doors นะฮะ เรามากับคุณสแตมนะครับ
เฮ้ยวัยรุ่นเกม doors มันเป็นเกมประตูผีนี่นะ
ไม่ก็ประตูแห่งความตาย
เฮ้ยพี่เบสแล้วเรามีแขกรับเชิญเหรอ
คือคุณสแตมครับ
โอ้พี่สแตมเป็นเซียนเกม doors ใช่ไหม
ใช่แต่ใช้ ID ของไบค์ครับ
จะเล่นได้ไหม
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับพร้อมไหมครับทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปผ่านประตูผีกันครับประตูที่หนึ่งเริ่มได้ครับ
ไว้ ออกไปเลย
ประตูนี้เปิดแล้วครับ
ตามพี่เบสไป
ตอนนี้เราเดินในความมืด
ย่อสิ
ตามพี่เบสไปเฮ้ย
โอเคไปเลยไปเลย
ตรงนี้ เฮ้ยถือกุญแจเหรอเรากำลังจะเอากุญแจไปไขแล้วครับ
ไปเลยไปเลย ไปตามอยู่ใกล้ๆเพื่อนไว้นะ
โอเค ตอนนี้นะครับพี่แต้มกับพี่เบสกำลังเดินไปอยู่
ถ้าไฟกระพริบต้องเข้าตู้
ฮะ
ต้องกดที่ตู้
ไฟกระพริบด้วยเหรอ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับ
เคยเล่นกับไบร์ท
ถึงประตูที่4 แล้วครับ
ใช่ไหม
เฮ้ยดูห้องนี้สิห้องนี้มันมืดนะ แล้วดูสิทุกคนห้องนี้เหมือนห้องร้างเลยอะไม่มีใครอยู่
มีเพื่อน
เราลองเปิดลิ้นชักดูสิ
อุ้ยเจอกุญแจเจอกุญแจ
ตอนนี้เราเปิดลิ้นชักดู เฮ้ยเจอกุญแจเบอร์4
มีคนเจแล้ว เบอร์สี่
เฮ้ย
ไม่ได้
ไขได้ไหมครับ
ได้ไหมเออใช่
เฮ้ยไขได้ไขได้ตอนนี้เราเปิดห้องมาแล้วครับ เราจะเดินผ่านประตูโถงทางเดิน เฮ้ย
พี่ระวัง
มีอะไรสีขาวๆอยู่ตรงนั้นน่ะ
ลุ กอะไร ก็ไม่รู้
อุ้ยเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
เฮ้ยข้างหน้าเหมือนมีไฟกระพริบ
เข้าตู้ กดที่ตู้กดที่ตู้กดเลยกด
เฮ้ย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 
ดื้อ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 
เฮ้ยพี่เพชร อะไรมันผ่านหน้า
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนมีบางอย่างผ่านหน้าตู้ไป
ไปเอาไปเอาไปยังดักอยู่เลยยังดักอยู่เลย
rush ออกเลยไหม มันคือรัดออกเลยเอาเลย
มันชื่อ
ออก
เร็ว
ตัวอะไร
ไปแล้วไปแล้ว
เร็วเร็วเดี๋ยวห้ามจะตก
เฮ้ยเฮ้ยพี่แตมออกพี่แตมออก
อุ้ย
เฮ้ยออกได้ไหม
จะตาย
โอ้เลือดลดแล้วครับ โอ้ทุกคนเมื่อกี้เกือบออกไม่ทัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยน่ากลัว
น้องไบร์ทถ้าเราอยู่ในตู้นานจนเกินไปเราอาจจะ
มันจะโดนไฮ
ห้ามเกิน20 วิ
ใช่ตอนนี้พี่แตมกับพี่เบสเดินตามกันอยู่
6
เฮ้ย
เฮ้ยประตูที่19แล้วครับทุกคน
อุ้ย
เฮ้ยได้20แล้ว
เฮ้ย
น่ากลัว
ก้ม เข้าตู้เข้าตู้
ประตูที่ 19เฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบเข้าตู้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 
ไปกัน พี่เบสตาย
พี่เบสตายไปแล้ว อ้าวทุกคน เซียนเกมของเราตายไปแล้วเหลือแต่พี่แตมคนเดียว
พี่แตม
เอาแล้วแล้วใครจะช่วยพี่แตมอ่ะ
ก็พี่แตมยังตุ่มอ่ะ
ไปครับไปต่อครับ
ยังตุ่มตาย
โอเคครับทุกคนตอนนี้มีคนที่เข้าตู้ไม่ทันเฮ้ยมันเริ่มน่ากลัวมากเพราะเราอยู่คนเดียว
อ้าว ไปเลย
เอาแล้วพี่แตมผมไม่อยากซื้อก่อเกิดเลยมัน
เอาแล้วเอาแล้ว
21 แล้ว
เปลือง ไปทางไหน
พี่เบสพี่เบสช่วยบอกทาง
เฮ้ยห้าม
เฮ้ยห้ามมอง
เฮ้ยเฮ้ยห้ามมอง
มองอะไรสีฟ้า
ห้ามมอง
ห้ามมองกบมอง
ห้ามมอง
มันสีม่วงครับ
ก้มดินไว้ทุกคน
กดก้มกดก้ม
เราต้องมองดินไว้
มันลุกมันห้ามมองเพราะมัน
แล้วเราจะไปถูกทางไหมล่ะถ้าเราไม่มองอ่ะ
ใช่
ตายแน่นอนเลย
อุ้ยตายแน่ตายแน่
เฮ้ยอย่าไปมองลูกตาเราไม่ได้เจอซิ
แล้วไปทางไหนอะเบส
เดินไปเลยเดินไปเลย
เดินไปทางไหนบอกทางหน่อย
หา นี่หาคัทเอาท์หาคัทเอาท์อ่ะตรงไปเลยตรงไปเลย คัทเอาท์น่ะ
กดเลย
เนี่ย
ไม่ใช่กดตรง
ได้ยัง
หันหลังหันหลังหันหลังไปทางที่แบบทางออกอ่ะเห็นปะ
เนี่ย
ไปเลยไปเลย
ประตูนะ
เนี่ย
ไปเลยเลย
โอเคตอนนี้เราผ่านประตู
เฮ้ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง
โอ้
แล้วครับ
ระวัง
ด่านนี้แหละ
ด่านนี้เราต้องระวังสกีกนะฮะ
น่ากลัวมาก
ด่านนี้ผมช่วยอะไรไม่ได้
แล้วพี่เบสอยู่ไหนอะ
ผมตายแล้ว
โอ้
ผมโดนแย่งตู้ครับทุกคนเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโดนเหรอ
ตกใจเลยตายแล้ว
โอ้ยพี่แตม
ยังไม่ตายเลือดยังเหลืออยู่เลือด
โอ้ยพี่แตมเดินตรงไปเดินตรงไป
เฮ้ยพี่แจมยังไม่ตายเหรอตายยัง
ยังเหลืออยู่ เลือดยังเหลืออยู่เลือด
ตาย
พี่แตมได้ยินเสียงป่ะเปิดเสียงดังๆหน่อย
ยังเหลืออยู่ เนี่ยดูเลือด
เปิดเสียงไว้เปิดเสียงไว้
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ห้ามมองมันอุ้ยเลือดเลือด
ห้ามมองห้ามมอง ตอนนี้นะครับพี่แตมกำลังเหลือเลือดนิดเดียวแล้วอะ
เนี่ย
เฮ้ย
สกีก
อุ้ยพี่แกอุ้ย
หาสกีกทันอ่ะ
เมื่อกี้พี่เห็นหน้าพี่แจมเห็นหน้าพี่ทางนี้
ทางไหนไม่ทางไหน
ใช่น่ากลัวมากอะ
อ่ะ
ผมเจอหากุญแจเจอแล้วครับตอนนี้นะโอ้โห หากว่าจะหาเจอนะเราเสียเลือดเนื้อ
โอ้โหตรงนี้ เลือดเต็มเลย
ไปเยอะเลย
ใช่
เราก็จะหากันนะคะ
ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ไปลุ้นกันมาเล่นกัน
เดี๋ยวเราจะมา เล่นแบบดองกันนะครับตอนนี้นะครับ หาของ
ตอนนี้เรา
ใจเย็นใจเย็น
ในลิ้น
อยู่ด่านที่เท่าไหร่กันแล้ว
เดี๋ยวขอดูฟันพี่แตมหน่อย
30 กว่า
โอ้โห
หาของในลิ้นชักอยู่นะฮะ
พี่แตมมีเขี้ยว
โอเคเจอกุญแจแล้ว
อุ้ยเจอกุญแจแล้วเจอกุญแจต่อไปด่านซีกแน่นอน
ดูด้วย
อย่าเล่น
1,000,000% คิดว่าปะ
นี่ที่รักมากนะ
น่ากลัว
เล่นได้หน่อยๆ แต่ห้ามโยน
โอ้โห
ต้องเล่นเกมนี้ได้ไหม
ทาง พี่แตมทางยาวๆอย่างนี้ใช่เลย
เจอแน่นอนใช่ไหม
ใช่
จะเจอแล
เด้อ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 
ว
รอดแพ้แล้วใช่ไหมเนี่ย
เรียบร้อย
แพ้
เอาแล้ว
เฮ้ยน่ากลัว
วิ่ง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 
น่ากลัวมากน่ากลัว
เบสเร็วเบส โหพี่เบสเล่นเก่งอ่ะ เฮ้ย รอดไหมมุด เฮ้ย เฮ้ยอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ มุด มือผี โอ้ เบสหลบ โอ้ยพี่เบสผ่าน41แล้วอุ้ย
โอ้
41แล้ว
เงียบแล้วตบมือพี่เบสนะครับเย้
ไอ้เจ้าซีกเรียบร้อยมันเข้ามาไม่ได้
คุณรอดแล้วใช่ไหม
ด่านตะกี้ไม่เคยผ่านไปเลยไปเลย go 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 ด่านนี้ไม่มีหรอก เราเจอ2 ครั้งต่อตานะฮะเจ้าซีกนะฮะ
คุณเบิร์ตนะครับ
เมื่อกี้เป็นไงด่านซีกหัวใจแบบเต้นเลยอะ
แบบโอ้โหแบบน่ากลัว
ห้ามให้เลอะที่นอนใช่
อุ้ย
ห้ามเลอะที่นอนนะ
พี่แตมถึงด่าน50แล้ว
ห้ามไปเลยนี้ด้วยเหรอ
50เราจะเจอบอสตัวนี้นะฮะ เป็นบอสที่น่ากลัว
เล่นครึ่งทาง เล่นครึ่งทาง
ตายแน่ ต่อให้ย่องไงก็ตายอ่ะ
เฮ้ยพี่เบส ด่านนี้พี่เบสจะผ่านไหมครับ
อาจจะไม่
เฮ้ย
50
50แล้วเหรอ
เว้ยเว้ยมันมาได้ไงอ่ะ
น่ากลัวมาก
มันมาได้ไงอะตะกี้1 2 3 4 5ว้ายเออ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 ว้า
ฮะเรียบร้อยครับทุกคนพี่เบสโดนกำจัด
จบเกมนะ
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง บิงบาย YouTube ด้วยครับบ๊ายบาย